ครับผม เดี๋ยวพูดนะครับ
อ่าโอเควันนี้คุณหนึ่งส่งการบ้านนะเป็นอาจารย์ด้วย <laughs> อ่าโอเคครับลองรันหน้าจอให้ดูหน่อยครับ
เนี่ยครับหน้าจอครับพอดีผมไม่ได้เขียนนานมากนะครับก็เลยคิดว่าจะกลับมานั่งเขียนนะครับก็เลย
ครับผม
ได้ความรู้ดีได้อะไรใหม่ๆขึ้นมาครับเหนื่อยหน่อย
อ่า อ่าครบ
ครับผม
ลองลองสั่งซื้อดูครับ
สั่งซื้อนะครับ
ครับ
อ่าวันที่สิบสามนะครับนี่ครับ
อ่าครับผมอ่าทีนี้
แล้วก็พอเข้าไปถึงปุ๊บก็จะเหลือสิบเอ็ดใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับแล้วอะไรครับผม
อ่าชำระเงินได้ไหมครับ
ชำระเงินอ่าได้นะครับสักครู่นะครับ
อ่าครับลองลองโชว์ให้ดูหน่อยครับ
เนี่ยครับสั่งซื้อใช่ไหมครับปุ๊บ
ครับ
อ่าชำระเงินเนี่ยครับ
อ่าครับผมอ่าลองชำระให้ดูหน่อยครับ
แล้วก็ เลือกสั่งไปครับ
อ่ารูปไหนก็ได้ครับผมไม่ซีเรียส
ครับผม
อ่าโอเคครับสวยงามครับทีนี้ฝั่งแอดมินล่ะครับ
เนี่ยครับ แอดมินนะครับสักครู่นะครับ
ครับ
ก็เป็นเป็นสองสถานะอ่าสี่สถานะครับเราชำระเงินชำระเงินแล้วใช่ไหมครับแล้วก็แจ้ง
อ่าครับ ครับ
อี เอ็ม เอส แล้วก็ยกเลิกแต่นี่ที่ผมถามอาจารย์ว่าผมยังไม่ได้เขียนในตัวที่ถ้าเป็นศูนย์นะผมยังไม่ได้เขียน <laughs> พอดีไม่ว่างครับนั่งทำงานอยู่
อ๋อโอเคนั้นไม่ไม่ซีเรียสครับอันนี้อันนี้แจ้งเลข อี เอ็ม เอส ได้แล้วยังครับ
ได้แล้วครับ
อ่าครับผมลองลองแจ้งให้ผมดูสักอันหน่อยครับรายการชำระเงินแล้วครับ
ในการชำระเงินแล้วนะครับ
อยู่หน้าหลักไหมครับโอเคครับ
รอชำระเงิน
อ่าลองคลิกรายการชำระเงินแล้วดูครับ
ชำระเงินแล้วครับ
อ่าโอเคครับเปิดดูครับอ่า
เออดูครับนี่ครับ
อ่าแจ้งเลข อี เอ็ม เอส ได้ไหมครับ
นี่ครับนี่ครับ
โอ้โหแจ่มเลยครับผมเนี่ยก็มันต้องการต้องการแค่นี้แหละครับไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับ
อ๋อครับ
อืมส่วนไหนยากสุดครับ
ไม่จะ ยากสุดนะครับ
ครับ
คือตรงเอาตรงๆเลยผมได้ผมรู้สึกว่ายังยากมากเลยตอนแรกอะครับ
ครับ
เพราะว่าผมผมนั่งตอนแรกผมนั่งทำไปแล้วก็แล้วก็พอดี Windows มันมันล้มตรงนั้นนะครับ แล้วผมไม่ค่อยว่างก็เลยไม่ได้ทำพอช่วงนี้ผมก็เลยมานั่งดูเสร็จปุ๊บคือผมผมใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน
อืม ครับผม
หนึ่งเดือนครึ่งประมาณสองเดือนครับ นั่งดูวิดีโอวันนี้กับตัวของงานเนี่ยครับ ที่ให้ที่ให้ดูที่ระบบงานเนี่ยครับ
ไอ้ตัวไหนครับแคตแคตตาล็อกหรือว่าไหนครับ
ของ อีกอัน มีมีมีอีกตัวนึงครับ ที่เป็น code signature ครับ ครับผมที่ระบบไอ้สารบัญที่ที่ส่งส่งเอกสารผมนั่งดูแล้วสองเดือนครับผมไม่ทำอะไรเลย ก็นั่งดูอย่างเดียวเลย
อืม
แล้วก็ตอนหลังก็มานั่งดูแกะโค้ด ยากสุดก็คงจะเป็นตรง head นะครับผม
ครับ
ตรง head แล้วก็พวก detail จริงๆแล้วมันก็มันต้องไล่ตาม step ไปครับ
<laughs> อ๋อครับผมอ่ะจบระบบนี้มีแผนจะทำระบบไหนต่อครับ
จะทำระบบซ่อมอะครับผม
อ๋อระบบแจ้งซ่อมเป็น coordinator ใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับคอมพิวเตอร์ครับเป็นระบบแจ้งซ่อมเพราะว่าตอนนี้ผมได้งานมา
อ๋อตัวนี้ก็มี คลิปสอนบน channel ผมเรียบร้อยแล้วนะครับก็ลองไปนั่งทำดูครับดูเปิดคลิปแล้วก็ทำตามไม่ยากเลยแป๊บเดียวเสร็จ
ครับผม
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวผม inbox ของรางวัลไว้ให้นะครับขอบคุณนะครับที่ส่งการบ้านให้ผมนะครับผม
ครับ ขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ